เคยแต่โดนตบเมื่อไหร่จะได้จูบ พูดอะไรวะ
ในแกรมมี่นะนี่มันอยู่ในแกรมมี่นะ
เจียวครับสูตรพ่อ
เชฟ
ไข่เจียวสูตรพ่อครับ
เอาให้กำลังใจหน่อยสิคะ โอ้ยเรียบแผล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 บเลยอาจจะ อาจจะ
น้อง นั่ง น้องนั่ง เนล่า น้องกล้องลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต่นะ โอ้ยเยอะนะเนี่ย ตั้งหลายซีซี นี่ อีกอีกไหม